โทรศัพท์มือถือ vivo X 200 Series เผยโฉมชัดๆในสีน้ำเงินและสีขาว เตรียมเปิดตัวในประเทศจีนในช่วงกลางเดือนตุลาคมนี้ครับ
ครับก็มาอัปเดตข่าวสารที่ดีทางไอทีในช่วงเย็นในเวลา 18:30 น.ในพูดข่าวไอที รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน
vivo X 200 Series ว่าที่โทรศัพท์มือถือเรือธงรุ่นใหม่ ได้มีการเตรียมนะครับที่จะเปิดตัวในเร็วๆนี้ด้วยในช่วงกลางเดือนตุลาคมนี้แหละ โดยโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้นะครับมีสื่อสังคมออนไลน์ของประเทศจีนได้มีการเปิดเผยภาพของโทรศัพท์มือถือรุ่นดังกล่าวออกมาให้เราได้เห็นกัน โดยในภาพนั้นนะครับจะมีโทรศัพท์มือถือ vivo X 200ถึง2สีด้วยกันได้แก่สีน้ำเงิน แล้วก็สีขาวครับ โดยทางสื่อนั้นเนี่ยได้มีการระบุว่ามือถือรุ่นนี้เป็น vivo X 200และจะมาพร้อมกับดีไซน์เนี่ยที่ ลายคลื่นน้ำนะครับที่เรียกว่าแบบ Cool Step แล้วก็จะมี พื้นผิวนะครับลายคลื่นไมโครเวฟนะครับซึ่งทำให้เจ้าตัว vivo X 200มี texture นะครับแล้วก็เปลี่ยนไปตามมุมมองของแสงที่ตกกระทบกับมือถือรุ่นนี้ คล้ายกับมหาสมุทรในพายุอะไรอย่างนี้นะ ในส่วนของ ผ้าเนี่ยก็จะเหลือจะไปคล้ายๆกับผ้าไหมท่ามกลางแสงอาทิตย์ หรืออัญมณีน้ำค้างอะไรก็ว่าไปดูเวอร์วังมากเลยเนาะในส่วนของลายด้านหลังของมือถือนะครับ โดยเจ้าตัว vivo X 200 Series นั้นจะมีการเปิดตัวในช่วงวันที่ 14 ตุลาคมนี้นะครับ และคาดการณ์ว่าจะมีทั้งหมด 2 รุ่นได้แก่ X 200 Pro แล้วก็ X 200 Standard Edition นะครับ หรืออาจจะมี X 200 Pro Mini นะ แล้วก็รุ่น X 200 Ultra นะครับ น่าจะเปิดตัวในช่วงต้นปีหน้าปี 2025 นะครับ แม้ข้อมูลและสเปคนั้นจะยังไม่ได้มีมามากนะครับในตอนนี้ แต่จากรายงานล่าสุดเนี่ยบ่งบอกว่า X 200 Pro นั้นจะใช้ชิปเซ็ตเป็น Dimensity 9400 นะครับจากค่าย MediaTek ซึ่งเป็นชิปเซ็ตเรือธงตัวใหม่นะครับ ในส่วนของหน้าจอเป็นหน้าจอ AMOLED 6.78 นิ้วที่รองรับอัตรา refresh rate 120 Hz รวมถึงเซ็นเซอร์นะครับที่เป็น Sony LYT 818 นะครับในสัดส่วน 1 ต่อ 1.28 นิ้ว ถือว่าเป็นมือถือหนึ่งรุ่นนะครับที่มีความน่าสนใจและสเปคก็อัดแน่นด้วย เป็นเรือธงของทาง vivo เลยครับ
สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนสามารถที่จะสแกน QR code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ
และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆและคอนเทนต์เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารกันแบบนี้ได้ใหม่เป็นประจำในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย